รถสีขาวติดฟิล์มใสกันรอยนานไปจะออกเหลืองไหมคะ
ไม่มีฟิล์มใสกันรอยตัวไหนที่จะไม่เหลืองเลย เป็นไปไม่ได้ เหลืองอยู่แล้ว เหลืองช้าหรือเหลืองเร็ว อาจจะเป็นคำถามที่น่าจะเหมาะกว่า ปัจจัยมันมีอะไรบ้างก็ตัวคุณภาพฟิล์มเนี่ยเป็นหลักก็คือตัววัตถุดิบ จริงๆมันสามารถ test ได้อยู่นะฟิล์มว่าจะเหลืองช้าหรือเหลืองเร็ว แต่ทีนี้มันก็มีตัวเร่งนะโดยเฉพาะเนี่ยบ้านเราเนี่ยตัวดีเลยคือแสงแดด เปรียบเทียบง่ายๆเวลาเราทำงานตากแดดทุกวันดำลงไหมดำลง แม้กระทั่งสีรถเองเนี่ยสีขาวๆเนี่ยทุกคนจะรู้สึกเหมือนกันเลยเห็นไหมว่าเวลาจอดตากแดดบ่อยๆรู้สึกว่าสีรถมันจะเหลืองในอนาคต ฟิล์มใสกันรอยก็เช่นเดียวกันมันมันตรงไปตรงมามากนะครับ เวลาเอาไปใช้งานเนี่ยต้องอยู่ที่ว่าเราไปใช้งานในสภาพอากาศแบบไหน อันนี้ก็ได้เป็นห่วงมากพอสมควรนะว่าบางทีเราเอาการรับประกันหรือว่าความเข้าใจว่าฟิล์มสภาพมันจะเหลืองหรือไม่เหลืองเนี่ยที่ใช้จากต่างประเทศมาเทียบกับเมืองไทย เพราะว่าสภาพอากาศมันไม่เหมือนกัน ไม่ว่าเรื่องแสงแดดความร้อน หรือมลภาวะต่างๆ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นจะต้องเอามาปรับใช้ให้มันเหมาะสมกับสภาพอากาศในเมืองไทย สรุปก็คือว่าติดฟิล์มใสกันรอยรถสีขาวไปมีโอกาสเหลืองไหมมีอยู่แล้ว แต่จะเหลืองช้าหรือเหลืองเร็วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานและก็คุณภาพของฟิล์มนั่นเอง